ท่านต่อไปเนี่ยนะคะ คงคุ้นหน้าคุ้นตากันในไลน์ของบริษัทเหมือนกันนะคะเป็นสมาชิกเรามาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะรุ่นก่อตั้งเหมือนกันนะคะคุณณณัฐเนี่ยนะคะบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา นะคะ จะต้องรู้จริงต้องหาข้อมูลจริงๆเข้าใจตอบข้อตรงโต้แย้งนะคะวันนี้นะคะผู้หญิงท่านนี้สามารถสร้างทีมสร้างองค์กรกับเมอริสนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ท่านนี้นะคะก็ได้ทำธุรกิจเครือข่ายเหมือนกันค่ะแต่วันนี้ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเมอริสนะคะอยากจะเรียนเชิญนะคะคุณณณัฐ วันจาดเพื่อจะมาแชร์ why นะคะว่าวันนี้ทำไมถึงมาจอยกับเมอริสค่ะเรียนเชิญคุณณณัฐค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี ซี อี โอ สวัสดีท่านผู้บริหารนะคะ แล้วก็เพื่อนสมาชิกเมอริสทุกท่านเลยนะคะ ชื่อนัทนะนัทนะคะ จากชลบุรีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ชัดเจนเนาะ
ชัดเจนจ้าชัดเจนจ้ะ
ค่ะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณบริษัทนะคะ ที่ให้เกียรตินัทได้มาแชร์นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ นัทก็เป็น เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ทั่วๆไปเลยค่ะ แล้วก็เขาเรียกอะไร พอเจอวิกฤตแบบนี้เนาะ ในเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเจออะค่ะ แล้วนัทก็เลยกลับมามองดูตัวเองค่ะ เห็นชะตากรรมแล้วว่าไม่น่าจะรอด <laughs> ก็เลย ก็เลยถ้า ถ้าเรายังยืนกรานหรือยัง ยังฝืนดื้อดึงต่อไปอะค่ะ ไม่น่าจะรอดแน่นอน ก็เลยคิดกับตัวเองว่าต้องหาอะไรอย่างอื่นทำแล้ว พอเริ่มคิดว่าจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย ก็คือมองหาธุรกิจอื่นๆทำ ก็เลยเอ่อเข้ากลุ่มไลน์ต่างๆเนาะ ที่เขาเชิญเราเข้าแต่เราไม่ได้เข้าไปค่ะ แล้วไปเจอคำว่า Merris อะค่ะ M E R R I S เนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้คำนี้ค่ะ ไป search หาใน Google YouTube แล้วก็ Facebook พอ พอเราไป ไปดูข้อมูลนะคะ ปรากฏว่าสินค้าค่ะ แปลกแตกต่างและเป็นกระแสและเป็นที่ต้องการของสังคมในปัจจุบันอยู่แล้วค่ะ มีที่เรา มีที่นี่ที่เดียวแล้วยังไม่มีที่อื่นถูกไหมคะ แล้วพอไปดูรูป เอ่อ ในส่วนของข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทอะค่ะ ก็ชอบอีก ชอบมากๆ เพราะเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะคะ แต่ที่เนี้ยค่ะ เป็นบริษัทที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้ว แล้วเขาทำตลาดออนไลน์อยู่แล้วค่ะ ทำมาหลายปีแล้วด้วยนะคะ และน่าเชื่อว่าตัวเนี้ยเมอริสเนี่ยค่ะ เป็นสินค้าตัวแรกของเขา นัทมองว่าถ้าสินค้าตัวเนี้ยไม่มีอะไรดีนะคะ บริษัทคงไม่ลงมาทำเองแน่ๆนะคะ และนัทก็เชื่ออีกว่าถ้าเขา ถ้า ถ้าเขา เขาเรียกอะไร เขา เอ่อ ผ่านการทำการตลาดออนไลน์มาอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เขาจะมีวิธีที่จะปั่นกระแสสินค้าให้ดังได้และสินค้าก็ เอ่อเขาเรียกอะไรสินค้าดีด้วยสินค้าดังด้วยเนี่ยค่ะมันจะทำให้พวกเราอะค่ะตัวแทนเนี่ยค่ะทำงานง่ายไม่เหนื่อยมากนะคะยุคนี้ต้องบอกว่าถ้าสินค้านะคะถ้าดีมีคุณภาพดีแต่ไม่ดังอะค่ะไม่เป็นกระแสไม่เป็นที่รู้จักอะค่ะคนที่ทำคือเหนื่อยใครที่เหนื่อยคือเรานี่แหละตัวแทนนะคะหรือสมาชิกเนี่ยค่ะจะเหนื่อยนะคะเพราะว่าเสียเวลาทุ่มเทแล้วก็จะใช้เวลานานไปอะค่ะกว่าผลลัพธ์มันจะเกิดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าถ้าผลลัพธ์เกิดผลลัพธ์ที่ว่ามันก็คือรายได้อะค่ะถ้ารายได้มันเกิดช้าค่ะคนที่ตายคือเรานะคะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะทุ่มเททำอะไรใหม่ๆสักอย่างนึงค่ะนัดว่านัดควรที่จะเลือกสินค้าที่ คู่แข่ง ไม่ค่อยมีไม่ไม่มีคู่แข่งนะคะแล้วก็เป็นกระแสแล้วก็ดังแล้วก็คุณภาพดีจริงๆแล้วก็เป็นที่ต้องการของสังคมในปัจจุบันนะคะนัดนัดคิดอย่างนี้นะคะแล้วแล้วทีนี้ถ้านะตอนนี้ค่ะมันเป็นวิกฤตแบบนี้เนาะเราจะทำอะไรทั้งทีอะค่ะ เราเราจะมาทำแค่มีกินมีใช้ไปวันๆมันไม่ใช่แล้วค่ะต้องถ้าเราจะลงมือทำอะไรใหม่ๆสักอย่างนึงจะลุยอะค่ะจะทำทั้งทีอะทั้งสินค้าและตัวบริษัทอะค่ะต้องเอื้อให้เรารับรายได้เป็นกอบเป็นกำได้ก้อนโตๆได้ก็คือหลักแสนหลักล้านได้คือทำทั้งทีนะคิดว่าต้องทำให้มันจบให้มันสะใจไปเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นทั้งบริษัทและตัวสินค้าต้องเอื้อและส่งผลให้เราอะค่ะประสบความสำเร็จอย่างตามเป้าหมายที่เราต้องการได้นะคะนะเชื่อว่าทุกคนในห้องนี้ต้องเห็นด้วย <laughs> เพราะทำทั้งทีต้องลุยนะคะและอย่างนี้ค่ะวันนี้
ว่า ว่า ค่ะ
คะ
ต่อเลยค่ะค่ะ
และแล้ววันนี้นะคะนะต้องขอบคุณคุณโอมนะคะซึ่งนัดเลือกคุณโอมตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นคุณโอมก็คือนัดเลือกโอเอ่อจาก ไลน์ โอ เอ ค่ะจากทั้งหมดทั้งสามทั้งเฟซแล้วก็เพจนะคะเข้ามาดูเนื้อหาการทำงานของแต่ละคน <laughs> แล้วก็นัดชอบของเนื้อหาการทำงานของของคุณโอมใน ไลน์ โอ เอ นะคะแล้วนัดก็เลยมั่นใจว่าคนนี้แหละจะเป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้แล้วก็จะสามารถส่งให้ให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะและพอจากวันนั้นนะคะถึงวันนี้ประมาณใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆเนาะก็ทำให้นัดเนี่ยค่ะ วันนี้เมื่อกี้เพิ่งดูนะคะเอ่อองค์กรทั้งหมดนะคะในทีมนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด กว่ารหัสแล้วนะคะสุดยอดไหมสุดยอดเนาะ <laughs> นัดคิดว่าเออก็คือว่ามันเหมือนกับว่าเอ่อต้องขอบคุณนะคะขอบคุณคุณโอมที่ที่เป็นที่ปรึกษาให้แล้วก็ชี้แนะแล้วก็ support support ให้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานนะคะทุกคนสุดยอดมากๆแล้วก็ขยายเก่งมากๆนะคะ ในในทีมเนี่ยจะชอบในส่วนของการเรียนรู้นะคะจะไม่ค่อยเก่งออนไลน์กันแต่ขยันค่ะแบบนี้ดีเพราะเราเชื่อว่าวันนี้เราเข้ามาเนี่ยเราเริ่มต้นจากศูนย์ถูกไหมคะเราไม่ต้องกลัวโดนหลอกไม่ต้องกลัวโดนเทเพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยงอะไรอยู่แล้วเราทำไม่เป็นเราขายไม่เป็นเราโพสไม่เป็นเราเข้ามาเรียนรู้ฟรีบริษัทมีคลาสให้มีขั้นตอนการทำงานให้เราเราพอเราเข้ามาเรียนรู้ค่ะเราจะรู้ลึกรู้จริงแล้วเราจะเข้าใจในระบบการทำงานจะเข้าใจในตัวสินค้าเข้าใจในรายได้ที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่าหลายๆท่านในกลุ่มไลน์ค่ะจะมีรายได้เกิดขึ้นมาแล้ว พอรายได้เกิดอะค่ะรายได้ตอนนี้มันเป็นช่วงเริ่มต้นมีน้อยบ้างมากบ้างแต่มีทุกวันมันก็โอเคถูกไหมคะแต่แล้วนัทก็จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะให้ทุกคนนะคะในห้องนี้นะคะลุยทำได้เลยเพราะว่านัทเลือกแล้วนัทวิเคราะห์และบริษัทสินค้านะคะและนัทลุยทำมาเดือนกว่าๆเนี่ยค่ะผลตอบรับคือดีมากงานง่ายไม่ยากแล้วก็แค่เราทำให้สม่ำเสมอค่ะลงมือทำให้สม่ำเสมอนะคะยุคนี้เป็นยุคของสงครามเชื้อโรคแล้วก็สงครามภัยพิบัติที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่นะคะทั้งดินน้ำลมไฟเผชิญอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะแต่เราก็ยังมีโอกาสดีๆที่ได้เจอธุรกิจดีๆอยู่ในจังหวะที่ดีด้วยที่บอกว่าอยู่ในจังหวะที่ดีก็คือบริษัทก็เพิ่งเริ่มต้นเรา เขาเรียกอะไรเราเราเริ่มต้นไปพร้อมๆกับบริษัทเนี่ยค่ะยังไงมันก็ปังเนาะแล้วทีเนี้ยค่ะถ้าเราอะค่ะเจอโอกาสอยู่ในโอกาสที่ดีอยู่ในจังหวะที่ดีค่ะเรามาเปลี่ยนความโชคดีตรงนี้ค่ะให้เป็นเป็นรายได้ก้อนโตๆได้โดยการ โดยการทำไมคะแชร์บอกต่อเรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยค่ะออกไปเราใช้มือถือใช้โซเชียล ที่เราเล่นอยู่เนี่ยค่ะที่เราเล่นอยู่แล้วในในชีวิตประจำวันนะคะให้มันคุ้มให้มันมีประโยชน์ขึ้นมาก็คือแชร์บอกต่อไปให้มากที่สุดแล้วก็ผลลัพธ์มันก็จะกลับมาหาเราเองนะคะวันนี้เราทำออนไลน์นะคะอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะวันนี้เราทำออนไลน์กับ Merris เนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วค่ะแต่มันคือทางรอดสำหรับทุกคนแล้วก็วันนี้ในห้องนี้นะคะเราเจอโอกาสดีเราเจอจังหวะดีๆแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนคือได้รับแล้วเราได้รับโอกาสและจังหวะดีแล้วนะคะเราทำความเข้าใจศึกษาดูข้อมูลและลุยให้เต็มที่เลยค่ะแล้วมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกันเนาะแล้วก็อีกสามเดือนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอรายได้หลักแสนต่อเดือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ว้าวปรบมือรัวๆให้คุณนัทหน่อยค่ะสุดยอดมากเลยขอบคุณคุณนัทมากเลยสุดยอดอ่ะถูกใจอ่ะ upline นะคะคุณโอมก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไปหาใน Google ด้วยเนาะเห็นไหมคุณนัทมีคำหนึ่งนะดีแล้วก็ต้องดัง สุดยอดอะเนาะฮะสุดยอดมากๆเลยนะคะทำทั้งทีนะคะวันนี้ต้องเลือกบริษัทที่ดีโอ้โหช็อกไหมช็อกไหมหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดคนฮะอะไรนะโอ้โหทำยังไงอ่ะใช่ไหมทุกคนอยากรู้เคล็ดลับแล้วใช่ไหมเห็นไหมอ่ะตื่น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 หลายท่านยังยังไม่รู้อะไรเลยอ่ะตื่นตื่นค่ะโอ้คุณนัทสุดยอดมากๆเลยขอบคุณคุณนัทมากเลยนะคะวันนี้สำหรับมาแชร์วายนะคะให้กับทางตัวแทนทุกท่านนะคะสุดยอดมากๆ